เกริ่นกันมาแล้วนะคะ <laughs> ว่าตอนนี้คนไทยใช้เวลาอยู่กับอินเทอร์เน็ตนานเหลือเกินค่ะ เยอะมากเลยวันหนึ่ง10 ชั่วโมง แล้วนอกจากนี้สื่ออันดับหนึ่งที่เข้าไปนะคะ คือสื่อสังคมหรือสื่อโซเชียลนี่เองค่ะ ดังนั้นเป็นที่มาค่ะว่าคนไทยติดอันดับนะคะ1ใน 5 ของเอเชียก็ว่าได้นะคะ ที่ซื้อของผ่านสื่อโซเชียลค่ะหรือ social commerce ดังนั้นเราจะไม่พูดถึงเรื่องนี้ไม่ได้เลยค่ะ การค้าแบบไม่มีหน้าร้านออนไลน์ผ่านสื่อสังคมค่ะ นะคะนิยมมากในบ้านเราแล้วก็เรียกว่านะคะรุ่งเรืองเฟื่องฟูมากนะคะ ประกอบกับที่ว่าความง่ายของการใช้นะคะ สื่อสังคมใช้ง่าย แล้วก็รวมถึงว่าไม่ต้องเสียเงินลงทุนในการจ้างใครมาทำเว็บไซต์อะเนาะนะคะ ดังนั้นมาดูคำตอบในคลิปนี้กันค่ะ สื่อสังคมนะคะ สื่อสังคมออนไลน์นะคะ ในบ้านเรามีอะไรบ้าง ตึกตึกคิดเร็ว ไลน์นะคะ หลายคนใช้ LINE นะคะ หลายคนใช้ Facebook หลายคนใช้ YouTube นะคะ หลายคนมีใครใช้อย่างอื่นนอกจากนี้อีกไหมคะ พวกนี้เป็นสื่อสังคมที่มีอยู่นะคะ โดยคำว่าสื่อสังคมก็คือว่าสื่ออะไรก็ตามนะคะ ที่เชื่อมทำให้คนมาเจอกันค่ะ แล้วในที่สุดมันพัฒนาไปเป็นช่องทางการจัดจำหน่ายได้ด้วยค่ะ เราสามารถค้าขายผ่านสื่อสังคมออนไลน์ได้ด้วยนะคะ โดยที่แนวทางนะคะ ถ้ายกตัวอย่างใน Facebook นะคะ ก็มีทั้งเรื่องของ Marketplace ก็มีนะคะ หรือเรื่องของการขายผ่านการไลฟ์ใน Facebook Live อย่างเงี้ยนะคะ ถ้าใน Line เราก็มี Line แอดค่ะนะคะ ให้ลงโฆษณานะคะ ประชาสัมพันธ์นะคะ ส่งรายการสินค้าให้กับสมาชิกได้นะคะ หรือใน YouTube นะคะ เราสามารถทำวิดีโอรีวิวสินค้า แล้วก็ทิ้งลิงก์สั่งซื้อไว้ใต้ YouTube ได้ค่ะนะคะ ซึ่งพวกนี้สามารถสร้างให้เกิดการค้าขายแบบไม่มีหน้าร้านได้ สิ่งที่สำคัญคือสื่อสังคมออนไลน์มันรวมคนเข้ามาด้วยกันค่ะ เพื่อหวังว่าจะพูดคุยกัน ดังนั้นใครจะทำ social commerce ต้องตอบสนองลูกค้าอย่างสม่ำเสมอค่ะ มีทางเลือกในการชำระเงินที่หลากหลายมากเพียงพอ รวมถึงส่งมอบผลิตภัณฑ์รวดเร็วค่ะ คนที่จะซื้อผ่าน social commerce มักจะเป็นคนที่แบบอยากได้ของเร็วอ่ะ เห็นของแล้วอยากได้เลย เลยสั่งซื้อเลย inbox ไปที่ Facebook เลย ดังนั้นอยากได้ของรวดเร็วแน่นอน แล้วก็ของต้องบรรจุไว้อย่างดีค่ะ เพื่อส่งถึงบ้านแล้วปลอดภัยนะคะ ต้องมีการติดตามผลหลังการขายนะคะ สร้างการสื่อสารข้อมูลต่อนะคะ อย่างเช่นลูกค้าที่ซื้อไปก็ขอให้เขาโพสต์หน่อยว่าใส่เสื้อผ้ายี่ห้อนี้แล้วเป็นยังไง ถือกระเป๋าแบรนด์นี้ที่ซื้อไปแล้วเป็นยังไงค่ะ พวกนี้จะส่งเสริมทำให้เกิดลูกค้าฐานลูกค้าที่เหนียวแน่น นี่ก็คือสื่อสังคมออนไลน์ค่ะ จะสังเกตว่ามันไม่ค่อยเป็นทางการเท่าไหร่นะคะ แต่มันสร้างการพูดคุยสร้าง engagement ของลูกค้าได้เป็นอย่างดีค่ะ ตัวอย่างอย่างที่เราเคยได้ยินกันนะคะ อย่าง JQ ปูม้านึ่งอย่างเงี้ยนะคะ จากปูม้านึ่งนะคะ สามารถสร้างธุรกิจผ่าน social commerce ได้นะคะ เป็นร้อยล้านนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจค่ะนะคะ ว่าเราสามารถเอาโซเชียลมีเดียมาใช้ได้ ยังมีอีกนะคะ ร้านเสื้อผ้าแบรนด์ต่างๆ กระเป๋า นะคะโอ้โหสามารถค้าขายผ่าน Facebook Line แอดได้อะนะคะหลายคนในที่นี้มีใครรับ ซื้อสินค้าผ่านทางสื่อโซเชียลบ้างคะเล่ามาให้กันฟังบ้างนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนอกจากนี้นะคะมันจะมีการพัฒนาที่เกิดขึ้นช่วงหลังๆนะคะจากเว็บไซต์ก้าวเข้าสู่สิ่งที่เรียกว่าการค้าผ่านแอปพลิเคชันค่ะ เนื่องจากว่าสมาร์ทโฟนกลายเป็นสิ่งจำเป็นนะคะเป็นปัจจัยที่ 5 ของคนในโลกปัจจุบันแล้วค่ะดังนั้นแอปพลิเคชันก็เป็นส่วนหนึ่งที่เติบโตขึ้นมาด้วยนะคะทำให้เราสามารถสั่งซื้อผ่านแอปพลิเคชันได้มีความสะดวกสบายมากมายเมื่อคลิปที่แล้วพูดถึง Air Asia ที่สามารถสั่งซื้อตั๋วผ่านเว็บไซต์เดี๋ยวนี้ก็มาซื้อผ่านแอปพลิเคชันได้ค่ะยังไม่รวมถึงแอปพลิเคชันสั่งซื้ออาหารนะคะหรือ Marketplace ต่างๆที่เป็นแอปพลิเคชัน Shopee Lazada ค่ะพวกนี้เป็นแหล่งที่ทำให้เกิดการพัฒนาการค้าแบบไม่มีหน้าร้านค่ะแล้วมันก็น่าสนใจมันเติบโตขึ้นมากค่ะหลายหลายแอปพลิเคชันสามารถทำได้เหมือนสื่อสังคมด้วยนะคะสามารถทำไลฟ์ได้เหมือนกันอย่าง Shopee ก็มีไลฟ์เหมือนกันนะคะสามารถไลฟ์ขายของได้เหมือนกับ Facebook ด้วยนะคะหรือมีการสนทนาโต้ตอบกันด้วยอาจจะไม่ได้สนทนากันเยอะอู้ฟู่อะไรเหมือนสื่อสังคมออนไลน์นะคะแต่ก็ยังสนทนากับผู้ซื้อผู้ขายได้ค่ะซึ่งแอปพลิเคชันมันพัฒนาต่อมาเรื่อยๆจนกลายเป็นช่องทางการค้าที่ผู้บริโภครู้สึกว่ามันสะดวกนะคะมันสามารถเปิดปิดได้เมื่อตามต้องการนะคะแล้วมันมีความรู้สึกมั่นคงปลอดภัยมากขึ้นกว่าสื่อสังคมค่ะก็เลยเป็นช่องทางที่น่าสนใจนะคะบางแบรนด์ก็พัฒนาแอปพลิเคชันของตัวเองออกมาอย่างเช่นสายการบินต่างๆนะคะหรือไปอาศัยแอปพลิเคชันที่มาเป็น Marketplace อย่างเช่น Shopee Lazada JD Central นะคะ AliExpress เพื่อเป็นช่องทางการค้าแบบไม่มีหน้าร้านก็ได้ค่ะนะคะซึ่งแอปพลิเคชันมีความสะดวกเหมาะสมกับพฤติกรรมการซื้อของคนปัจจุบันที่นิยมซื้อผ่านสมาร์ทโฟนค่ะเป็นยังไงคะสนุกไหมคะสำหรับการค้าแบบไม่มีหน้าร้าน อยากจะบอกว่ามีความสำคัญมากๆนะคะเรียกได้ว่านะคะเป็นการค้าที่ช่องทางที่มันแบบ มีประสิทธิภาพมีศักยภาพมีการเติบโตมากขึ้นเรื่อยๆค่ะจนเราต้องมาเรียนนะคะเป็นหนึ่งหน่วยนะคะเราก็มี ศักยภาพที่จะโตต่อไปในอนาคตมีแนวโน้มที่ดีค่ะนะคะหวังว่าทุกคนนะคะจะเอาการค้าแบบไม่มีหน้าร้านเนี่ยไปใช้นะคะสร้างประโยชน์ให้กับธุรกิจเรานะคะดียิ่งขึ้นค่ะถึงแม้ใครบอกว่าเราจะมีหน้าร้านอยู่แล้วก็อย่าละเลยสิ่งนี้ค่ะโควิดทำให้เราได้เรียนรู้ค่ะว่าการมีหน้าร้านอย่างเดียวนะคะไม่ใช่ช่องทางที่ปลอดภัยค่ะเราต้องมีทั้งมีหน้าร้านและช่องทางที่ไม่มีหน้าร้านไปด้วยค่ะเพื่อช่วยทำให้ธุรกิจมีความยั่งยืนความมั่นคงมากขึ้นเข้าถึงลูกค้าได้หลายกลุ่มนะคะแล้วก็ธุรกิจสามารถรันได้ในหลายสถานการณ์ค่ะนะคะก็หวังว่าคลิป5ตอนนี้จะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับการพัฒนาธุรกิจของพวกเราค่ะ